สวัสดีครับ จิกโกคันนี้เข้าใหม่โคตรสุดสายลุยต้องจัดหายาก Triumph Scrambler 900 Oil Cool นะครับ ตัวนี้หากันสะสมต้องสะสมเพราะเลิกผลิตแล้วนะครับ หายากด้วย คันนี้เลขไมล์10,000โลนะครับ มือเดียวออกห้างนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับ ครับผมดูแข้งโครงแข้งเครื่องสวยเลย นะครับ โช้คหลัง Ohlins นะครับ พร้อมกระเป๋าออกเดินทางเลย นะครับ กระเป๋า นะครับยางเยิงใหม่ๆ เพิ่งเปลี่ยนเลยของ Bridgestone นะครับ ครับผม ครับแล้วตัวท่อนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Tor นะครับ ใส่ Scrambler ทรงเหมือนเดิมแต่ท่อเสียงผมพูดเลยครับ โคตรเพราะ นะครับครับผมดูได้เลยเนียนๆ นะครับ ตัวนี้ตัว oil แล้วมีตะแกรงไฟหน้ามาด้วย นะครับอ่ะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กัน เลขไมล์อยู่ที่ 1433 โลไมล์แท้นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงยนต์ดูครับ โซ่สเตอร์ใหม่ ๆ เลยนะครับ ครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอในราคานะครับ 439,000 บาทนะครับ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ TD Probike รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ เช็คกันเข้ามาไม่ว่าจะ Triumph BM ผมไม่เป็น 2 รองใคร ขอบคุณครับ